สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับเป็นพระบ้านๆนะครับอาจจะมีราคาสักนิดนะครับแต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ มาพบองค์แรกได้เลยครับ เป็นพระปิดตา เล่บางไผ่ครับน่าจะเป็นหลวงพ่อ จันนะครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อเกิดเนื้อจะไม่เก่าแบบนี้นะครับ แล้วพี่ดูตามซอกดูความเก่าครับ องค์นี้องค์ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วพี่ดูช่อครับ แป๊บนะครับ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบครับ แต่องค์นี้ลงรักปิดทองไว้นะครับ พี่ดูความเก่าครับดูธรรมชาติครับ เดี๋ยวผม หาที่ให้ดูครับผมหามาแล้วครับ นี่ครับ พี่ดูนะครับ พิมพ์เดียวกันไหมครับ พิมพ์เดียวกันนะครับแต่องค์นี้ลงรักปิดทองนะครับเป็นหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับ และองค์นี้พระยังสวยนะครับ แกะออกจากกรอบทองครับ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดประโคปี 2506 ครับ พี่ดูเส้นซุ้มครับที่ศีรษะท่านครับ ดูง่ายนะครับผมว่าองค์นี้ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เป็นวัดพระโคปี 06 ครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นพระชัย เป็นของหลวงปู่เอี่ยมครับวัดหนังนะครับ เพราะศิลปะอย่างนี้คือมีแต่ของหลวงปู่เอี่ยมครับ อุดชนรงค์หรือว่าอุดไอเนี่ยครับ แล้วองค์นี้ออกพลายเงินนะครับ ดูง่ายนะผมว่าแล้วพี่ดูไข่ครับ พี่ดูธรรมชาติครบครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พี่ลองหาดูครับผมหามาแล้ว แต่ผมหาพิมพ์คล้ายๆอย่างเงี้ยเจอครับ เพราะศิลปะอย่างนี้มีแต่ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นพระชัยนะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ พี่ดูนะครับ หน้าตาอะไร ดูพิมพ์ดูทรงครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับองค์นี้ แล้วพี่ดูความเก่าดูธรรมชาติตามซอกครับ ถ้าแบบนี้ไม่เก่าอีกไม่รู้ว่าไงแล้วครับ ธรรมชาติชัดเจนนะผมว่า แล้วยันเป็นเส้นนะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบนะครับ กลืนไปกับในเนื้อหมดแล้วนะครับ แล้วพี่ดูคราบเหือครับ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติดูความแห้งอะผ้า ทุกผ้าคือใช้ได้หมดนะครับ ถ้าพี่ดูธรรมชาติดูความเก่าและดูความแห้งอะใช้ได้ทุกเนื้อนะครับ ถ้าเป็นผ้าเก่านะครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ แต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ ต่อไปครับ องค์นี้น่าจะเป็น 08 นะครับ เพราะลมดำ พี่ดูเสี้ยนที่วิ่งก่อนนะครับ แล้วพี่ดูจีวรนะครับ ดูความคมดูเสี้ยนวิ่งครับ ผิวลมดำมาละอย่างนี้คือปี 08 แน่นอนครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มนะครับ พี่ดูความเก่าครับ ความเก่าดูง่ายนะผมว่า แล้วพี่ดูเนื้อโลหะด้านในนะครับ รอยปั๊มตัวหนังสือครับ ส่วนมากผมจะเห็นภาพปั๊มจะเป็นขีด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 อย่างนี้เป็นรอยปั๊มครับรอยกระแทกครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะด้านในครับ องค์นี้เก็บขอบนะครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ องค์นี้บล็อกไหนครับ พี่ดูเสี้ยนครับ ดูหน้าดูตาก่อนนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะท่านครับ ดูรอยปั๊มดูตัวตัดนะครับ พี่จำตัวตัดนี้ไว้ดีนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ องค์นี้ก็เก็บขอบนะครับพี่ดูครับ แต่ก็ยังมีรอยปั๊มและตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูเห็นรอยปั๊มไหมครับ
มันบอกว่ากรองเอกสารหลาวขึ้นรถไฟมันตัวนี้มาแล้วบอกว่ากรองเด็กอะแม่เขา
องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งครับ พี่ดูพิมพ์ครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ โทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริดนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูว่าเนื้อสำริดอย่างนี้มีไหมครับ เดี๋ยวพ่อพี่ไม่เชื่อ พี่ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บครับ นี่เนื้อสำริดมีหลายวันนะนะครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว พี่ดูครับ เนื้อสำริดจะคล้ายๆกันนะอันนี้อยู่ในโทรศัพท์นะครับแต่นี่คือพระตัวจริงครับ เดี๋ยวแป๊บครับ พี่ดูครับโอ้ย ขอโทษครับ เนื้อจะคล้ายๆกันนะครับและเนื้อสำริดมีหลายวันนะนะครับ นี่พี่ดูครับ จะออกแดงๆส้มๆมากครับ เขียวๆแล้วออกแดงๆครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะครับองค์นี้ แล้วพี่ดูตามซอกครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับดูในซอกดูยันเป็นเส้นนะครับ ธรรมชาติทำให้ คือธรรมชาติ มันทำกันไม่ได้นะครับผมว่า ต่อให้จะใช้น้ำยาทำเก่ายังไงก็ไม่เหมือนนะครับ แล้วพี่ดูนี่ธรรมชาติดูความเก่ามันผุดมาจากในเนื้อครับ ไม่ได้โปะนะครับ พระเก่าคือต้องเก่าทั้งองค์นะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบนะครับ องค์นี้ขอ 2,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี24นะครับ พี่จำหน้าไว้นะครับเดี๋ยวผมหาที่ให้ดูอีก ผมหาไว้แล้วนะครับแต่ผม บันทึกไว้ พี่ดูครับ เป็นปี24นะครับ เป็นหลังหนังสือปี24นะครับองค์นี้ พี่ดูหน้าดูตาครับ ดูความคมครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ
ไม่เดี๋ยวเรา
องค์นี้ขอ 2,300 ครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ แล้วพี่ดูนี่นะครับ นี่เตารีดปี05นะครับแล้วพี่ดูเนื้อครับ เหมือนกันไหมครับ ชัดเจนนะครับ
เข้าน้ำเลยเว้ย
พี่ดูความคมดูธรรมชาติครับ พี่ดูตัวตัดครับ ที่ผมบอกพี่ให้ดูตัวตัดจำตัวตัดไว้ดีครับ องค์นี้เป็นปี05นะ แล้วพี่ดูตัวตัดองค์นี้ จะคล้ายๆกันนะเหมือนกันเลยครับ ไม่ใช่คล้ายๆครับ นี่คือตัวตัดยุคเก่านะครับ พี่ดูธรรมชาติครับดูรอยปั๊มดูเสี้ยนครับ องค์นี้ก็ 3,900 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ